สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับทุเรียนสายเลื้อยครับ มีเพื่อนๆ สอบถาม เข้ามานะครับว่ายอดทุเรียน เลื้อยแบบนี้ เป็นโรคอะไรหรืออันตรายไหม ครับ เดี๋ยวมา รับชมรับฟังกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ต้นนี้ เดิมทีเป็น ทุเรียนนะครับ ต้นโตครับ บังเอิญเป็นโรคนะครับ ท่อนปลายตายนะครับ ผมตัด ท่อนกลางลงมาก็ยังไม่หายนะครับ รักษาไม่หาย ก็เลยตัดสินใจ ตัดเลยนะครับ แล้วก็ ปลูกใหม่ครับ แต่บังเอิญนะครับเขาแตก แขนงขึ้นมาใหม่ครับ เป็นหมอนทองครับ แล้วก็พุ่งเอาพุ่งเอานะครับ ดูครับ แตกยอด แตกยอดเยอะมากนะครับ ผมใส่ปุ๋ย 1500 เข้าไปแคลเซียมไนเตรตครับ ทีนี้แหละครับเลื้อยเหมือนงูเลยครับ ดูครับ ใบก็ค่อนข้างสะอาดครับ ดูครับ แตกยอด ครั้งเดียวยาวเป็นศอกครับ นี่ครับ แล้วก็ มาเข้าเรื่องกันนะครับ ยอดทุเรียนของเราที่ มันเลื้อยนะครับ เหมือนงูแบบนี้นะครับ อันตรายไหมนะครับ ก็มีอันตรายบ้างนะครับ อาจจะมีนกมานั่ง หรือว่า ลมอาจจะ พัดแล้วก็หักได้นะครับ ทางที่ดีก็ให้เพื่อนๆหาไม้ มาผูกค้ำไว้นะครับ แต่ส่วนตัวผม จะไม่ผูกนะครับ เพราะเป็นธรรมชาตินะครับ เมื่อเรา ใส่ปุ๋ย ตัวหน้าไนโตรเจนสูงเข้าไปครับ แล้วก็หลังจากนั้น 1 อาทิตย์ฝนมาตกนะครับ ก็เป็นการได้รับไนโตรเจนจากน้ำฝนโดยในปริมาณมากครับ ซึ่งปุ๋ยที่เราใส่ไปก็กระตุ้นให้แตกยอดอยู่แล้วนะครับ เมื่อทุเรียนได้กินปุ๋ย เข้าไปก็เริ่มผลิยอดออกมา ลักษณะการผลิยอดก็จะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อผลิยอดเต็มที่ ทีนี้ ฝนตกติดต่อกัน 4-5 วันนะครับไนโตรเจนที่น้ำฝนพามาจากชั้นบรรยากาศนะครับ ก็ลงมาแต่ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าไนโตรเจนในน้ำฝนมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ผมคิดว่า เยอะพอสมควรครับ เพราะว่าตกลงมาครั้งหนึ่งหญ้าก็เขียวชอุ่มนะครับ พืชก็แตกยอดสวยงามนะครับ นี่คือ ธรรมชาติของทุเรียนในหน้าฝนหรือว่าทุเรียนที่ มีไนโตรเจนเยอะครับ ทุเรียนที่มีไนโตรเจนเยอะกิ่งก็จะอ่อนนะครับ ไม่แข็งนะครับ มีทางเดียวก็คือฉีด แคลเซียมนะครับ ฉีดแคลเซียม เข้าไปนะครับทางใบครับ ทุเรียนก็จะมี ฉีดคู่เลยก็ได้นะครับแคลเซียมโบรอนนะครับทุเรียนก็จะมีกิ่งก้านที่แข็งขึ้นมานะครับ หรือเพื่อนๆที่ ไม่มีทุนน้อยก็ ไม่ต้องฉีดพ่นนะครับ เดี๋ยวเมื่อกิ่งเขา เริ่มมีแก่นมีแก่ขึ้นมาใบเริ่มแก่แข็งเขาก็จะตั้งชันขึ้นเองนะครับโดยอัตโนมัติครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมจนจบ หวังว่าคลิปของผมอาจมีประโยชน์สำหรับมือใหม่ ไม่มากก็น้อยนะครับสวัสดีครับ